อะไรคะ 095 609 3692
สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะฮะพบกับณัฐกันรายวันในคราวนี้ตรงกับวันจันทร์นะครับที่ 4 แล้วนะฮะซึ่ง 4 กรกฎาคมนะครับถ้า เขาเรียกว่าเป็นวันชาติของสหรัฐนะครับวัน Independence Day นะครับซึ่งใครที่ใครเคยดู ID4 นะฮะที่เป็นยานอวกาศนะครับแล้วก็เราก็เรียกว่ายานอวกาศบุกโลกนะฮะแล้ว ชาวโลกก็ไปรบนะครับร่วมกันสู้นะครับนั่นนะครับวัน ID4 นะฮะสมัยก่อนที่เราดูหนังกันนะฮะวันนี้ครับเรื่องงามยามดีมีนะครับเพียบเลยนะครับตั้งชื่อใหม่นะฮะ เข้ารับตำแหน่งใหม่สมัครงานนะครับหรือว่าเรียกว่าจะเปิดเฟซเปิดเพจใหม่นะครับแล้วก็ ทำอะไรนะ เกี่ยวข้องกับเรื่องของการเปิดสู่บัญชีใหม่ก็ได้นะครับหรือว่าเปิด IG ใหม่การ ลงสินค้าใหม่นะเปิดเรียกว่าร้อนสินค้าหรือว่า Product ใหม่ๆนะครับวางแผนกระตุ้นการตลาดนะครับก็ได้ บางคนก็อาจจะใช้เรื่องของการ นุ่งห่มเสื้อผ้าเครื่องประดับเครื่องแต่งกายใหม่นะครับเปลี่ยนทรงผมใหม่นะครับแต่งหน้าสไตล์ใหม่ๆก็ได้เนาะแล้วก็เรื่องของการคุยเรื่องสำคัญกับคนสำคัญก็ได้ครับแล้วก็การขอร้องการขอนะฮะมันเป็นทริโทเลิกการขอร้องนะครับขอให้ช่วยขอกู้ยืมนะครับหรือว่าการขอ นะในสิ่งต่างๆขอให้ช่วยเหลือนะครับขอความร่วมมือก็ได้นะฮะการสั่งงานก็ได้นะฮะสั่งเรื่องสำคัญอะไรพวกนี้ได้ทั้งหมดนะครับนี่แหละแล้วก็ต่อมานะครับ คนมักกลัวดาวมฤตยูนะครับในช่วงนี้มากเลยเพราะว่าเราได้ยินโอ้ดาวมฤตยูมาทำให้เกิดเรื่องนั้นเรื่องนี้เรื่องโน้นนะฮะกลัวกังวลนะครับบางคนโอ้โหต้องทำยังไงดีนะครับ นี่ผมทำคู่มือการรับมือกับดาวมฤตยูไว้นะครับฉบับประชาชนก็คือพวกเราเนี่ยแหละวิธีการ ปฏิบัติตัวในช่วงที่ดาวมฤตยูเขาย้ายจากราศีเมษมาอยู่ในราศีพฤษภนะครับไม่ใช่ว่าราศีพฤษคนราศีพฤษภต้องซวยคนอย่างเดียวไม่ฮะคือทั้ง12ราศีจะถูกกระทบบางเรื่องบางราศีถูกกระทบเรื่องเงินบางราศีถูกกระทบเรื่องงานบางราศีไปเรื่องของครอบครัวบางราศีไปเรื่องของ ความรักนะครับคือมันจะโดนกระทบแล้วแต่ว่าจะเรื่องอะไรก็ตามนะครับมันกระทบบวกและลบนะฮะไม่ใช่ว่ามันจะต้องทำร้ายอย่างเดียวมันให้คุณแบบจากจนมารวยจากคนที่ไม่มีงานทำกลายเป็นคนที่มีงานเข้ามาอย่างต่อเนื่องจากคนที่ไม่มีแฟนกลายเป็นคนที่มีแฟนก็ได้คือมันเป็นบวกและลบนะครับอยู่ที่ว่าดวงชะตาของแต่ละคนเป็นยังไงแต่ว่าบางคนที่กลัวนะครับก็เข้าไปฟังในคลิปนี้ได้ครับคู่มือรับมือดาวมฤตยูฉบับประชาชนนะฮะ ผมก็จะบอกเรียงแต่ละข้อว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นบ้างนะครับมันจะเล่นงานเรื่องอะไรเป็นพิเศษโดยรวมแล้วนะครับแล้วก็ต้องแก้ปัญหาด้วยวิธีอะไรนะครับในการใช้ชีวิตจริงๆประมาณนี้มากกว่านะฮะโอเคเนาะก็ลองเข้าไปฟังดูนะครับแล้วก็ไกด์ดวงชะตาในสัปดาห์นะฮะเราจะได้รู้ว่าต้นเดือนนี้นะครับสัปดาห์นี้เรื่องดีๆมีอะไรบ้างแล้วก็ วิธีที่จะ เรียกว่าหาโชคหาลาภหรือว่าหาวิธีที่จะแก้ปัญหาเรื่องต่างๆนานาที่จะเกิดขึ้นล่วงหน้านะครับแล้วก็ดูได้นะครับประมาณนี้แหละนะ แล้วก็นัดดูดาวในสัปดาห์นะครับนะสัปดาห์ที่แล้วทัก1เรื่องนะครับที่จะเกิดขึ้นนะครับจริงๆมี8เรื่องนะครับมันก็ทยอยหลายเรื่องนะครับที่เกิดขึ้นแล้วก็ข้อหนึ่งนะฮะที่บอกว่าสื่อหรือก็บริษัทอย่างดังๆนะครับมันจะเรียกว่ามีปัญหาหรือปิดตัวนะครับแล้วก็สื่อต่างๆผมเน้นแล้วว่าบริษัทใหญ่ๆพุ่นนะครับเพราะฉะนั้นช่วงกลางสัปดาห์เราได้ยินข่าวบริษัท JSL เนาะก็นะครับแล้วก็หนังสือ เรียกว่าเว็บนะฮะ Post Today นะครับยักษ์ใหญ่เหมือนกันนะฮะเนี่ยก็เริ่มกระทบนะครับดาวมันเป็นแบบนั้นก็ต้องทายแบบนั้นนะครับ โอเคนะครับวันนี้นะครับเรื่องของเลขมงคลนะครับมีดังนี้ครับเลขแรกนะครับที่ใช้ได้แล้วก็ใช้ได้ดีนะฮะเป็นพิเศษด้วยนะฮะเลขแรกคือเลข9ครับเลขต่อมาคือเลข0ครับเลขต่อมาคือเลข8นะครับแล้วก็สุดท้ายคือเลข7นะครับแล้วก็เลขที่ช่วงนี้หรือว่าเลี่ยงๆหรือว่าไม่ค่อยถูกโฉลกครับคือเลข1ครับสีที่ถูกโฉลกครับมีดังนี้ฮะมีสีม่วงนะครับต่อมาคือสีขาวนะครับต่อมาคือสีดำนะฮะแล้วก็สุดท้ายคือสีส้มครับสีที่ไม่ค่อยถูกโฉลกคือสีแดงนะครับสีเดียวนะฮะ วันก่อนนะครับไป ซูเปอร์มาร์เก็ตนะครับไปซื้อของนะฮะ ซื้อของใช้ทั่วไปไปเจอยาสีฟันยี่ห้อหนึ่งทำให้นึกถึงสมัยก่อนนะใครเคยใช้ไหมฮะยี่ห้อดาลี่นะฮะดาลี่นะสมัยก่อนเขาชื่อดากี้นะใครที่จำได้นะครับสมัยก่อนหน้ากล่องนะครับเป็นรูปคนผิวดำนะครับแล้วก็หน้าตาน่ากลัวนะตอนเด็กๆผมกลัวมากเลยนะฮะที่บ้านใช้แล้วก็ยิ้มฟันขาวโจ๊ะเลยนะฮะน่ากลัวพอเห็นที่ไรพอเข้ามาในห้องน้ำทีไรผมจะกลับด้านทุกทีนะฮะแล้วเวลาใช้ก็จะกลับด้านนะฮะคุณแม่ชอบซื้อมาใช้สมัยก่อนนะฮะเดี๋ยวหลังต้องซื้อมาใช้บ้างละ นึกถึงความหลังเก่าๆนะฮะจริงๆแล้วยี่ห้อนี้มีต้อง80กว่าปีแล้วนะฮะเขาสร้างแต่ปี2474นะฮะเนี่ยคือ80กว่าปีแล้วแล้วก็ เขาเรียกว่ามีเขาเรียกว่ามันดังนะฮะในเมืองจีนนะครับแล้วก็ค่อยๆทยอยมาเมืองไทยแต่มันมีช่วงหนึ่งที่มันเหมือนกับเขาเหยียดนะฮะมันมีเรื่องของการบูลลี่หรือเหยียดผิวดำนะครับเพราะว่าเหมือนกับยาสีฟันสำหรับคนผิวสีนะครับหรือว่าคนดำใช้นะครับ เพราะนั้นก็เลยมีการแอนตี้กันนะฮะจนกลายเป็นว่าต้องเปลี่ยนนะฮะจากชื่อดากี้มาเป็นดาลี่นะครับนะเพราะว่าโดนแรงกดดันไม่ไหวนะฮะแล้วก็ถูกบูลลี่เยอะแล้วก็ยอดมันตกนะครับพอถึงจุดหนึ่งแล้วเขาก็มีการพัฒนาการเปลี่ยนแบรนด์นะฮะ rebrand ใหม่กลายเป็นหน้าคนที่เขาบอกว่า ให้ดูเป็นกลางๆนะฮะเนี่ยดากี้คือดารี่ผมจำได้แล้วนะฮะเพื่อนๆชอบใช้นะฮะสมัยก่อนจำได้ไหมว่าชอบใช้ยาสีฟันยี่ห้ออะไรนะฮะก็เขียนมาคุยกันได้ผมว่าจำได้เสมอเลยดากี้นะครับแล้วก็สบู่ก็ใช้ นกแก้วนะฮะนกแก้วหอมนะผมว่านกแก้วหอมนะฮะแล้วก็อีกยี่ห้อหนึ่งที่มีสติ๊กเกอร์ตรงกลางนะฮะอิมพีเรียนไหมประมาณนั้นนะครับมีสติ๊กเกอร์ตรงกลางนะจริงๆแล้วสติ๊กเกอร์เนี่ยเขาบอกว่า ใครที่ใช้แกะไหมผมอยากรู้นะฮะสมัยก่อนของผมไม่แกะนะฮะแล้วเพิ่งมารู้ทีหลังว่าไอ้ที่แปะไว้ไม่แกะเนี่ยเขาสำหรับเรื่องของมันจะทำให้ สบู่ละลายนะครับช้าลงนะฮะเพราะว่าแทนที่มันจะละลายทั้งหมดมันก็ไอ้ตรงสติ๊กเกอร์ตรงนั้นมันก็ไม่ละลายเขาบอกแค่นะฮะเพราะฉะนั้น เพื่อนๆใช้ยาสีฟันกับสบู่ในอดีตยี่ห้ออะไรครับผมจำได้คือนกแก้วอิมพีเรียนแล้วก็ดากี้นะฮะน่ากลัวหน้าตาสมัยก่อนนี่นะฮะตอนนี้ดูน่าใช้แล้วนะครับโอเคนะครับเดี๋ยวเราไปดู12ราศีครับ ชาวราศีตุลนะครับพิจิกแล้วก็ธนูครับเริ่มที่ตุลนะครับวันนี้นะครับมีภารกิจนะครับเพิ่มเติมนะฮะคำว่าเพิ่มเติมคืองานหลักเราก็ทำงานใหม่ๆมันก็มานะฮะแล้วก็ งานแทรกงานด่วนหรือว่าถูกใช้ไว้วันให้ทำอะไรเพิ่มเติม ก็เกิดขึ้นในวันนี้นะครับแสดงว่าคนราศีตุลวันนี้ก็มีภารกิจค่อนข้างเยอะนะครับแล้วก็ ท่านที่ว่างงานนะครับในช่วงนี้มีโอกาสอาจจะทดลองนะครับ สมัครงาน ในสายงานถ้าเราแบบ อยากทำอะไรนะฮะในสายงานที่เราลองไม่คุ้นเคยนะครับมันมีโอกาสได้นะพื้นดวงมันมีการเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆหรือว่าอะไรใหม่ๆบางอย่างเกิดขึ้นนะครับแต่โดยรวมนะครับคนที่ทำงานนะฮะในช่วงวันนี้ก็เป็นวันที่ เด่นในเรื่องของการประสิทธิภาพการทำงานหรือผลงานนะครับวันนี้ดีแต่สิ่งที่ต้องระมัดระวังคือมีคนขัดแข้งขัดขาขัดคอคนคือปัญหาของวันนี้คนคือปัญหาที่ทำให้งานมันล่าช้านะครับเพราะฉะนั้นคุณอาจจะเหนื่อยเยอะหน่อยนะแต่ว่าประสิทธิภาพผมยังเน้นย้ำว่าตัวเราเองเนี่ยถ้าทำอะไรด้วยตัวเองเนี่ยสำเร็จแต่ถ้าต้องทำอะไรเป็นทีมคุณจะหงุดหงิดกับใครบางคนหรือใครคนนั้นที่ทำให้งานมันล่าช้าหรือว่าใครที่ขาประจำที่ทำให้งานมันสะดุดประมาณนี้นะครับนี่คือสิ่งที่จะเจอวันนี้นะฮะแล้วก็ต่อมาครับดาวการงานนะครับคือดาวพระจันทร์โคจรอยู่ในภพลาภะนะครับมันหมายถึงมีงานเพิ่มนะเอาจริงเจอแน่เลย อะไรที่ไม่ใช่ปัญหากลับเป็นปัญหาอะไรที่ไม่เคยมีปัญหาเรื่องต่างๆอยู่ดีมันก็เกิดขึ้นประมาณนี้นะฮะมันจะเกิดแบบนี้แหละแล้วก็ประการต่อมานะครับเรื่องของ จะบอกว่าท่านที่ตั้งใจนะครับทำอะไรเป็นพิเศษนะครับวันนี้มีแนวโน้มมันจะมีอุปสรรคก่อนเสมอนะครับเพราะฉะนั้นถ้าสมัยวันนี้มันไม่ราบรื่นเลยทำไมวันนี้มันดูยุ่งๆมันเป็นตามดวงแต่ว่าพยายามให้คุณตะบี้ตะบันนะครับลุยต่อไปนะแก้ปัญหาเป็นทีละเรื่องๆนะครับรับรองสำเร็จแน่นอนนะฮะอย่าท้ออย่าถอยนะแล้วก็เรื่องของการเงินครับหมุนเงินได้ทันวันนี้เรื่องการหมุนเงินไม่ต้องกังวลครับยังพอมี ลู่ทางนะครับแล้วก็พอมีวิธีที่จะหมุนเงินได้นะฮะแล้วก็ประการต่อมาเรื่องของความรักครับทั้งคนโสดคนที่ไม่โสดความรักนะครับในช่วงนี้มันเป็นช่วงที่เด่นนะผมว่าใครที่แบบโสดๆเนี่ยแหมเหมาะกับการที่จะจีบหรือว่าเหมาะกับการสานต่อความสัมพันธ์กับคนที่คุณคุยอยู่ด้วยนะครับหรือเร่งสปีดในความสัมพันธ์ให้มันสนิทชิดเชื้อกันมากกว่าเดิมนะครับก็ได้นะฮะในช่วงนี้คุณอาจจะเริ่มรุกบ้างแล้วนะครับส่วนคนที่มีคู่มีแฟนความรักวันนี้เด่นเรื่องการแก้ปัญหาให้แก่กันและกันนะครับแต่ว่าช่วงนี้แฟนอาจจะ ยุ่งยุ่งเครียดๆแล้วก็ช่วงนี้แฟนอารมณ์หงุดหงิดง่ายอารมณ์แปรปรวนง่ายคุณจะสังเกตได้อารมณ์แปรปรวนเหลือเกินนะครับเดี๋ยวดีเดี๋ยว เรียกว่าเดี๋ยวแรงเดี๋ยวเบาเดี๋ยวก็อะไรกันไม่รู้นะฮะช่วงนี้ภารกิจเขาเยอะเขาเลยดูสับสนนะครับแล้วก็ดูเครียดๆฉะนั้นช่วงนี้เราช่วยเหลืออะไรก็ได้ก็ช่วยนะครับสุขภาพร่างกายระยะนี้ระวังจุกเขาเรียกว่าจุกเสียดแน่นท้องปวดท้องอาหารเป็นพิษแล้วก็กรดไหลย้อนครับท่านที่อยู่ในวัยสวท้องผูกท้องเสียหลักๆเลยนะครับแล้วก็ช่วงนี้ระวังเรื่องของริดสีดวงนะครับแล้วก็เส้นผมมีปัญหาหรืออาจจะผมหลุดร่วงได้ง่ายนะครับต่อมาชาวราศีพิจิกฮะวันนี้นะครับกิจกรรมนะฮะที่หน้าที่การงานเราทำอะไรช่วงนี้คนรู้สึกว่าจะจับผิดเราเหลือเกินนะฮะหรือว่าคนคอยจดจดจ้องจ้องนะฮะเราทำอะไรสักอย่างหนึ่งก็มาคอยดูนะฮะ งานตัวเองก็มีแต่ว่าดันนะฮะ ไม่ ทำตามหน้าที่ของตัวเองประมาณนี้ครับฉะนั้นวันนี้ปัญหาคือคนนะครับปัญหาคือคนคือมันเป็นอะไรก็ได้นะที่อาจจะจับผิดหรือว่าถ้าคุณต้องไปประสานงานแล้วเขาอาจจะ ไม่อำนวยความสะดวกให้นะครับวันนี้คืออารมณ์หงุดหงิดเรื่องคนแต่ว่าสเต็ปการทำงานผลการทำงานหรือว่าประสิทธิภาพการทำงานยังเด่นอยู่นะฮะหรือคุณอาจจะคุยประสานงานกับคนที่ต้องทำงานอยู่ด้วยแล้วเขา คุยไม่รู้เรื่องนะหรือว่าเขาเข้าใจผิดนะครับฉะนั้นช่วงนี้คุณจะรู้สึกรำคาญคนนะใจเย็นๆแล้วกันนะอย่าไปใจร้อนนะครับผมว่าไม่มีใครอยากจะทำงานให้แบบมันไม่จบสักทีอะไรประมาณนี้ครับเพียงแต่ว่าประสิทธิภาพหรือความเก่งนะฮะ มันสอนกันไม่ได้นะครับหรือว่าไหวพริบมันสอนกันไม่ได้คุณก็ใจเย็นๆแล้วกันนะแล้วก็เรื่องของ การเงินนะครับช่วงนี้มันมีดาวที่เกี่ยวกับเงินฟลุกๆนะบางทีอาจจะเป็นเงินพิเศษหรือว่าเงินที่ควรจะได้แต่กลัวว่าไม่ได้แต่สุดท้ายมันก็จะได้แล้วก็มีการค้าขายที่โดดเด่นช่วงนี้จะมีข่าวดีเกี่ยวเรื่องการค้าขายช่วงนี้นะครับมุมดาวถ้าเป้าหมายครับเป้าหมายเล็กๆหรือว่างานย่อยๆหรือว่าจ็อบพิเศษสำเร็จแต่งานหลักมีอุปสรรคนะครับวันนี้ถ้าใครที่เลือกงาน ก็งานเล็กๆงานย่อยๆโอเคเลยนะฮะแต่ว่าถ้างานหลักๆงานใหญ่อุปสรรคปัญหาเยอะเลยนะครับคนนี่แหละแสบมากแล้วก็ต่อมานะครับเรื่องของ ความรักนะฮะช่วงนี้คนที่โสดนะครับช่วงนี้ถ้าอยากมีคู่เนาะ จีบเลยฮะหรือคุยกับใครที่คุณชอบก็ได้นะครับบางคนบอกไม่มีหาไม่เจอ ก็ไม่เป็นไรนะฮะเพราะว่าจริงๆดวงความรักเนี่ยมันเหมือนกับบุพเพสันนิวาสนะครับหรือบุพเพ อะไรก็ตามถ้ามันไม่ใช่ก็ไม่ใช่นะฮะแต่ถ้ามันใช่คุณจะหนียังไงเขาก็มาหาฉะนั้นช่วงนี้ทำตัวชิวๆสบายๆไปนะครับแต่ถ้าใครที่แบบดวงปกตินะครับก็จะมีคนเข้ามาเป็นระยะระยะอยู่แล้วเพราะฉะนั้นช่วงนี้ก็จะเข้ามาอีกแล้วนะฮะและเข้ามามากกว่า1คนด้วยครับฉะนั้นช่วงนี้ดาวความรักมันเริ่มเด่นนะฮะถ้าอยากมีคู่หรืออยากมีแฟนช่วงนี้คุยกับใครมันจะสนิทกันไวขึ้นนะครับส่วนคนที่มีคู่มีแฟนแล้วนะครับในช่วงนี้มุมดาวช่วงนี้ก็มีเสน่ห์นะครับดาวคู่ครองคนรักคือดาวพระศุกร์ช่วงนี้ดาวพระศุกร์โคจรโดดเด่นแปลว่าช่วงนี้แฟนเขาก็แฟนเราไม่ใช่แฟนเขาแฟนเรานะครับเขาก็มีประสิทธิภาพการทำงานที่ดีขึ้นนะครับหรือว่าผ่อนคลายนะครับในชีวิตเพิ่มมากขึ้นนะครับช่วงนี้ปัญหาอุปสรรคใดๆก็ตามที่แฟนเราเผชิญอยู่จะค่อยๆดีขึ้นช่วงนี้คุณเป็นกำลังใจให้เขาเต็มที่นะแล้วก็ช่วยเหลืออะไรบางเรื่องได้ก็ช่วยกันนะครับผมยังดูว่าเดี๋ยวเขาก็จะกลับมาตอบแทนหรือกลับมาช่วยเหลือหรือว่าช่วงนี้เขาอาจจะเครียดๆบ้างแต่เดี๋ยวเขาก็จะกลับมานะครับสภาพดีเหมือนเดิมแล้วก็ช่วยเหลือเราดีเหมือนเดิมนะฮะฉะนั้นดวงช่วงนี้ถ้ามองคือคู่หรือแฟนเรามีปัญหาส่วนตัวเขาสักพักหนึ่งก็จะกลับมาหรือฟื้นตัวได้ประมาณนี้นะสุขภาพร่างกายระยะนี้ระวังกรดไหลย้อนร้อนในแล้วก็ ท้องผูกท้องเสียหลักๆคืออาหารเป็นพิษเนาะแล้วก็ต่อมาครับเรื่องของท่านที่อยู่ในวัยสวนะฮะช่วงนี้เจ็บคอมีเสมหะไอแห้งๆปวดฟันเสียฟัน ระวังเรื่องภูมิแพ้นะครับต่อมาครับชาวราศีธนูนะครับผู้ที่เกิดในราศีธนูเนี่ยมันเป็นช่วงที่ วันนี้มันงงๆนะมันมีอะไรให้ทำกระจุกกระจิกเล็กๆน้อยๆอยู่ตลอดเวลาแล้วก็มันมีโปรเจกต์นะครับเก่าๆที่มันคาราคาซังอยู่จะต้องเอากลับไปทำแล้วก็มีดวงเกี่ยวข้องกับเรื่องของการช่วยเหลือคนมันมีดวงเกี่ยวข้องกับเรื่องของการแก้ปัญหาให้ใครมันมีดวงเกี่ยวข้องกับเรื่องของการเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆมันมีดวงเกี่ยวข้องกับเรื่องของการ จะบอกว่าลองหรือทดสอบหรือเทสนะครับ โปรเจกต์หรืออะไรบางอย่างครับฉะนั้นแปลว่าช่วงนี้ดาวที่เกี่ยวพันกับงานยุ่ง พอสมควรภารกิจเยอะพอสมควรมีอะไรที่ต้องแก้ปัญหาเยอะพอสมควรนะครับ รีบเคลียร์งานนะวันนี้เวลาหมดไวแป๊บๆหมดวันแล้วนะครับฉะนั้นเมื่อเรารู้แบบนี้คุณเตรียมแผนสำรองแล้วก็อย่าอะไรที่มันจะทำให้เสียเวลาวันนี้คุณตัดออกให้มากที่สุดแล้วก็ลุยในเนื้องานให้เยอะที่สุดนะครับเนี่ยคือสิ่งที่จะทำให้งานมันไม่มีปัญหาหรือว่าปัญหาน้อยลงนะฮะแล้วก็ประการต่อมาเรื่องของการเงินนะครับ ค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับครัวเรือนสูงหรือว่าคนในครอบครัวสูงเป็นพิเศษมันมีค่าใช้จ่าย จุกจิกเยอะนะอะไรที่มันจำเป็น จ่ายหมดเลยแล้วก็มีรายรับนะครับเข้ามาบางส่วนแล้วก็มี จะบอกว่า รายจ่ายนะครับที่เกี่ยวข้องกับ ลูกหลานบริวารสัตว์เลี้ยงช่วงนี้รู้บุปการีสูงขึ้นมันมีดวงเกี่ยวข้องกับเรื่องของการ จะบอกว่าใช้เงินไปในเรื่องการซื้อของที่อยากได้นะครับปุบปับฉับพลันเยอะขึ้นเพราะฉะนั้นวันนี้ค่าใช้จ่ายเยอะ save เงินอะไรที่เบรกได้ให้เบรกก่อนนะครับความรักครับคนที่โสดระยะนี้เป็นช่วงที่เนื้อหอมนะฮะในการคุยพูดคุยหรือว่าใกล้ชิดกับใครเขาจะชอบเราได้ง่ายแล้วคนที่มีคู่มีแฟนนะครับในช่วงนี้ดวงเด่นในเรื่องของการขอให้ช่วยทำอะไรสักอย่างหนึ่งหรือว่าอาจจะออดอ้อนขอให้ทำอะไรอะไรว่าอยากจะปฏิสัมพันธ์นะครับในมุมต่างๆง่ายๆคือดาวความรักมันเด่นดวงเสริมกันและกันเราจะช่วยเขาหรือเขาจะช่วยเหลือเรานะครับวันนี้เอ่ยปากสิ่งที่เราอยากให้เขาทำได้นะครับก็โอเคนะแต่ช่วงนี้แฟนอารมณ์จะสวิงหน่อยนะฮะก็ต้องทำใจนิดนึงบางทีแฟนหงุดหงิดง่ายบางทีแฟนมีปัญหาเรื่องส่วนตัวอย่างในช่วงนี้มันจะมีปัญหาจุกจิกส่วนตัวของเขานะฮะก็เป็นกำลังใจแล้วก็ช่วยเหลือนะครับทางตรงทางอ้อมก็ได้ก็ให้ช่วยเต็มที่นะโอเคนะฮะแล้วก็ต่อมาเรื่องของสุขภาพร่างกายครับระยะนี้ มึนศีรษะนะครับปวดหัวมึนศีรษะรวมถึงเหมือนระวังเรื่องของเวียนหัวบ้านหมุนด้วยนะแล้วก็มันมีเรื่องของ เจ็บคอร้อนในนะครับแล้วก็ ท่านที่อยู่ในวัยสวระวังเรื่องของเส้นผมมีปัญหาคือผมหลุดร่วงได้ง่ายนะครับแล้วก็ช่วงนี้มีปัญหาเรื่องของการเจ็บคอนะครับแล้วก็ไอแห้งๆเนี่ยต้องระวังนะกับอีกอย่างครับช่วงนี้คือกรดไหลย้อนนะครับลองไปอ่านว่ากรดไหลย้อนมันคืออาการอย่างไรบ้างนะครับเนี่ยเราจะเข้าข่ายหลายข้อเลยนะฮะนี่แหละสิ่งที่เจอนะครับมาดูบทสรุปบ้างดีกว่านะฮะคนราศีตุลนะครับวันนี้ภารกิจหน้าที่การงานจริงๆมีโชคกุ๊กฟลุกนะอะไรที่ยากๆมันจะง่ายหรืออะไรที่ มันเป็นปัญหาแล้วอยู่ดีมันก็จบด้วยดีนะฮะแล้วก็วันนี้นะครับเป็นช่วงที่ ภารกิจนะครับค่อนข้างเยอะแต่ว่ามันจะสวนทางอารมณ์เราหน่อยช่วงนี้เราแบบเบื่อไม่อยากคุยกับใครแต่คนมาให้คุยเพียบเลยฉะนั้นช่วงนี้สิ่งที่จะเจอนะฮะคือฝืนอารมณ์นะครับเราอยากทำอะไรสิ่งนั้นไม่ได้ทำเราไม่อยากเจอหรือไม่อยากทำอะไร ส่วนใหญ่หรือสิ่งนั้นมาหาเฉยเลยนะครับเนี่ยคือคุณต้องระวัง control อารมณ์ดีๆวันนี้ ต้องเข้มแข็งแล้วก็เดี๋ยวมันก็หมดวันแล้วนะครับอย่าไปซีเรียสเครียดมากนะฮะแล้วก็ประการต่อมานะครับระยะนี้เรื่องของเสน่ห์คนราศีตุลวันนี้เสื้อผ้านะครับเน้น two-tone 2สีโงเ่เฮงเด่นของใบหน้าวันนี้อยู่ที่ดวงตานะฮะต่อมาครับชาวราศีพิจิกครับวันนี้เสน่ห์ชาวราศีพิจิกเสื้อผ้าครับเน้นเรียบง่ายนะครับดูเรียบๆง่ายๆดูสบายๆนะครับดู relax นะครับดูง่ายๆคือดูเรียบจะเรียบแบบสะอาดหรือเรียบหรูหรือเรียบแพงหรือเรียบ ดูแบบ relax อะไรไงก็ได้ฮะคือไม่อลังการ ใช้ความเรียบหรือว่าอุปกรณ์เข้าของเครื่องใช้ส่วนตัวอะไรประมาณนี้นะครับหน้าจอหน้าวอลเดี๋ยวนี้เขาก็ใช้กันเนาะก็ให้ดูแบบสบายๆดูเรียบๆง่ายๆประมาณนี้นะฮะโอเคนะต่อมาฮะเรื่องของ โงเ่เฮงเด่นของใบหน้าอีกจุดนะครับที่ต้องบอกนะครับในช่วงนี้เนี่ยถ้าคิดอะไรไม่ออกนะฮะใช้ ต้องบอกว่าดวงตามันมีพลังนะครับดวงตาเด่นเป็นพิเศษเพราะฉะนั้นช่วงนี้ จะเขียนตานะครับหรือว่าสังเกตดวงตาดีๆส่องกระจกสินะครับตาเราหมดพลังหรือเปล่าตาเราขาดความมั่นใจหรือเปล่านะครับแล้วก็ดึงพลังจากดวงตานะครับให้มันเข้มแข็งให้ได้หรือให้มีความสุขให้ได้นะแล้วสิ่งดีๆมันจะเข้ามาอย่างต่อเนื่องนะครับ แล้วก็อีกนิดนึงนะฮะคนราศีพิจิกครับในช่วงนี้นะครับมุมดาวเกี่ยวข้องกับเรื่องของคนมาขอความช่วยเหลือเยอะนะครับแล้วคนทำให้เราหงุดหงิดง่ายฉะนั้นต้องระวังการถูกซักไซ้ไล่เลียงเซาซีหรือพูดอะไรแล้วก็ไม่เข้าใจอะไรสักอย่างคุณจะหงุดหงิดง่ายฉะนั้นใจเย็นๆแล้วกันนะฮะโอเคต่อมาชาวราศีธนูครับวันนี้เสน่ห์ชาวราศีธนูครับเสื้อผ้านะครับเน้นย้ำนะครับว่าจะ เขาเรียกว่าแต่งแบบ เต็มที่ได้เต็มยศได้นะครับจะแต่งแบบอลังการหรือแต่งแบบสไตล์ของเราต้องบอกอย่างนี้ครับสไตล์ของเรานะครับวันนี้เราชอบเสื้อผ้าตัวไหนเป็นพิเศษให้เอามาใส่นี่ประมาณนี้นะหรือว่าตัวไหนใส่แล้วมีความมั่นใจเป็นพิเศษให้ใส่นะครับวันนี้มันจะมีพลังจากความมั่นใจเพราะฉะนั้นคุณก็ต้องใส่เสื้อผ้าที่ดูดีส่วนตัวหรือว่าใส่แล้วรู้สึกว่ามีความมั่นใจนะครับมีความสวยมีความหล่อมีความเท่มีความน่ารักอะไรที่เรารู้สึกว่าใส่ตัวนี้แล้วมั่นใจเป็นพิเศษเอามาใส่นะฮะแล้วก็โงเ่เฮงเด่นของใบหน้าครับวันนี้อยู่ที่ปากนะครับแล้วก็กิจกรรมที่ทำวันนี้มีความคืบหน้าในทางที่ดีมากยิ่งขึ้นมันมีดวงเกี่ยวข้องกับเรื่องของงานเก่าๆเอากลับมาทำใหม่มันมีดวงเกี่ยวข้องกับเรื่องของการตัดสินใจเรื่องสำคัญสำคัญแล้วก็มีดวงเกี่ยวข้องกับเรื่องของการแก้ปัญหาที่มันคาราคาซังหรือว่าเอางานเก่าๆกลับมารีบเคลียร์ให้จบประมาณนี้นะฮะวันนี้เวลาหมดไวจึงควรเร่งงานอะไรควรทำก่อนหลังเป็นพิเศษนะครับโอเคครับขอบคุณที่ตามมากๆนะฮะเราก็เจอกันทุกๆวันนะใครที่ว่างก็มาเจอกัน ใครที่ไม่ว่างก็ไม่เป็นไรนะครับเวลาว่างก็ค่อยมาทักทายกันได้นะฮะก็ ใครที่ฟังคลิปนี้กลางคืนนะฮะก็ขอให้หลับสบายหลับลึกๆหลับฝันดีตื่นมาสดชื่นแจ่มใสนะครับส่วนท่านที่ฟังคลิปนี้ในวันจันทร์ก็ขอให้เป็นวันจันทร์ที่ทำอะไรก็ประสบความสำเร็จนะครับเดินทางปลอดภัยแล้วก็ เรียกว่าร่างกายแข็งแรงจำเป็นมากๆนะครับแล้วพรุ่งนี้เจอกันใหม่ครับเป็นกำลังใจให้เสมอฮะสวัสดีครับ